สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบๆกับเราสองคนครับ
ในช่องมนบ่าวอิสานพากินมื้อนี้พาพี่พน้องมากินหอยเชอรี่จิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ้ารสจัดจ้านพี่มนต์เพิ่นไปหาหอยวังเช้าเนี่ย
ไปงมมามื้อเช้า
แบบว่า
<laughs>
อยู่อยู่หนองหลังนี่อยู่หนองข้างหลังนี่พี่น้องจ้าเอาตัวนี้ก่อน
อยู่นี่ล่ะอยู่เถียง เอาอันนี้มาทางนี้นะ
<coughs> อันนี้ไว้จุ่มมือได้ละ
อืม
เดี๋ยวไว้ตรงกลางก็ได้
อืม
นี่เด้อพี่น้องเอาตามันออกอยู่เด้อ
ต้องคือดังแป่งๆมัน
เบาๆครับเอาตาออกนี่เนาะเดี๋ยวขอจิ้มก่อนนี่พี่น้องจ้า
เอาตาออกก่อนพี่น้อง อืม น้ำลายซอเลย
เอ้ย
กลืนน้ำลายน้ำมืออึกนะ
อืมเฮ้ยว่ามันหยังข่อยยังมักพริก
อืม
เนี่ยผักอันนี้ไม่ได้คนเหลือข้างไว้เนาะอันนี้
อืม
อืมเหมือนจักผักบุ้งก็ไว้ข้างนั้นเนาะ
ประกาศเห็นไว้ทั้งหมด
อากาศที่ไว้ข้างนี้
กินเบิ้งวาซาบิ
มันจักเอาทางไว้อยู่จ้ะเนาะ
อืม
อืม
หูจักอยู่ยังวะ <laughs>
หอยเชอรี่นี่ต้องเอาตามันออกนำเด้อพี่น้องเด้อ
ห้ามกินไข่ห้ามกินตา
ตามันออกนำ
โอ้ลืมข้าวกินหน่วยใหญ่กันจังไดกรึบๆดีป่ะสุดยอดพี่น้อง
แบบ
บรรยากาศ
เราลืมตัวล่ะ
สิบเอ็ดโมงพี่น้อง
พี่น้องจ้าสำหรับพี่น้องที่เป็นฝ้าเป็นกระ
อืม
หน้าไม่กระจ่างใสเด้อถ้าสนใจอยากจะใส่ครีม
ทักแชทมาเลยพี่น้อง
ที่เอาใส่อยู่กะทักแชทมาเด้อพี่น้องเด้
ใส่ครีมอีหยังก็บ่ถูกติใส่อีหยังก็บ่หายบ่เข้ากับหน้า
อบางคนบอกว่าใส่กระปุกละพันสองพันบ่เซาพอมาถือครีมอันนี้ชุดเดียวรู้เรื่องพี่น้องก้มหน้าก้มตาเขาเนาะอืม
<laughs>
ลืมหรือเปล่าเนาะ
บ่เฮ็ดบักหอยเนาะอืมพี่น้อง
คุยเลย
อืมโอ้ยจะเบิ่งบักพริกเนี่ย <laughs>
อืม อืมเนื้อบักใหญ่
หอยเชอรี่อยากกินก็บ่ยาก หลายแรงพี่น้อง
จะต้องเอาตามันออกเด้อ
อืม
แต่หอยปังหอยหน้า
เอาตามดอก
<laughs> อันนี้ตาคนสวยบ่แม่นตาหอย
<laughs> เอาตาออกนะโอ้ยเอาบ่เฒ่ากรึบดีเด้มาใหม่ๆเอาง่ายกิน
เอาเลยครับบ่เอา
คำหนึ่ง
บ่เอา
เออ เอิ้นไปซั่นละ
อืม
โยนหินถามทางนะ
หอยปังนี่หากินยากแล้วพี่น้อง หอยเชอรี่มาแทนที่แล้วกลายพันธุ์
เชอรี่ ศัตรูเขาเพิ่นว่า คนก็เป็นศัตรูหอยบัด <laughs> บ่ข้าว ท่านใหญ่บู ติ
ห่วงสัวหาเนาะ
อืมโซ่ ดำหน้าไปเอาบ่ยังเอาบ่อยู่เลยบ่หวั่น ขอน้ำล้างมือจักหน่อย
อืมเป็นไง
อืมเอามา อืม
อืม
ไว้ปัง
มัน
ขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
เลอะเทอะนิดนึงเพราะว่ามันใช้มือเอาตาออก มันแค่ข้างล่างพี่น้องก็บ่เห็นนะ
เบิ่งพี่น้องเลย
แบบ
ปึ๊บมันงัดถ่วงสายตากันซะนะ
อยากได้เมียใหม่ก็เอา ไม่จิ้มตาเมียตาบอดไปสิอืม อยากเลี้ยงเด้ เอาอยู่บ่
นะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา ผู้เก่าหายไปไส คายออกมา กินเข้าไปโดนนะ
ไข้ขึ้นไข้ขึ้นจ้ะ
<laughs> ย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆดิ โอ้ยนี่ ใหญ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเสื้อคำ มึงดู
อืม
เจ้ากรุบกรุบ
เด้อพี่น้อง อืม คือเหลียวนำนะ
บ่อยากดอกเมื่อยพด
อืม
บ่ลมปาก
สิว่าเจ้าของปากน้อยบ่
แม่น
จวดดีๆพี่น้อง อืม ใส่กับผักชี
น้ำจิ้มแซ่บบ่
อืม
ผู้ใดน้อเฮ็ด
ข่อยเฮ็ดเนาะ
อืม
ว่าบ่ ข่อยเฮ็ดแล้วน้ำจั่งแซ่บ เดี๋ยวไปบ่แม่นเบ็ดเบิด <laughs> อืม ยัง เฮ็ดค่อยๆคือหล่นดีนะ หล่นแรง แฮ่งเผาไฟเด้อร้อนร้อนเฮ็ดน้ำจิ้มมานี่ อยู่ข้างกองไฟ หว่านแห คักเลยพี่น้อง
พอเอาเนาะ
อืม
หอม
รับปีใหม่น่ะ เชิญพี่น้องมา บ่ต้องกินดอกปลา จี้บักหอย <laughs>
อืมแซ่บแล้วเนาะ
อืม ใครก็มาดีดปากไงวะ
อืม คักแท้ล่ะคำเว้า อยู่นำกันอยู่นี่ก็กัดแต่กันเลยพี่น้อง
สีสันเนาะ
ไปจิ้มแต่ข้างล่างพี่น้องก็บ่เห็นเด้อล่ะ
มาแล้วล้าง
ล้างพู้นบ่
อืม ล้างจักหน่อยเนาะพี่น้อง อืม จวดจัด เลยจักหน่อย
แซ่บ
กินเก่งเว้ยเจ้า กินน้ำมาท่านเลยไหม
อืม
<laughs> คำสุดท้ายมัน
เนื้อบ่จะบ่
ยังอยู่นะเอาไหม
ว่าข้างคือขายเห็นจ้ะ
สุดท้ายของข่อยเนาะแบ่งกันเนาะ ตกผุดอ๋อ
จิ้มหน่วยบักหอยสิจิ้มเอาแต่ใหม่พ่อใหญ่นี่
โอ้ยหลงหลง อืม เบิดพี่น้อง หน้าพี่ละน้องมา โอ้แซ่บนัว จวดครับพี่น้องไง อืม อ๋อ หันมาสิพาลาพี่ละน้อง เอาพี่น้องตอนมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากินหอยเชอรี่
จิ้มซีฟู้ด
อืมเผ็ดๆแซ่บๆบรรยากาศยามเที่ยงยามบ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งการกินอาจบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผมแต่ละมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
แซ่บๆ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ